เรื่องของการสร้างเสริมพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของเด็กนะคะ อันนี้ก็อยากจะเน้นในเรื่องของพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ที่ปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะสามารถช่วยหล่อหลอมเขาได้นะคะ เพราะว่ามันจะเติบโตเป็นบุคลิกภาพที่ดีที่เหมาะสมนะคะ ที่ซึ่งจะทำให้เขาสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ อย่างไม่รู้สึกแปลกแยกนะคะ แนวคิดที่อยากจะเน้นก็คือเป็นเรื่องของการสร้างวินัยเชิงบวกนะคะ positive discipline ซึ่งวินัยเชิงบวกนี้คืออะไรนะคะ ก็คือการสอนหรือการฝึกฝนค่ะ ให้เด็กมีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะ โดยการที่เราอยากให้เขาได้รู้จัก ได้เข้าใจ ได้แยกแยะว่าพฤติกรรมใดเนี่ย อันนี้ควรทำนะ อันนี้ควรหลีกเลี่ยง โดยวิธีจูงใจนะคะ จูงใจให้เขาอยากทำพฤติกรรมเองนะคะ ไม่ใช่เป็นลักษณะการสั่ง นะคะ หรือสอนเสร็จหนูก็ต้องทำอันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ หรือสั่งให้ทำโน่นนี่ โดยที่เราไม่บอกเหตุและผล เขาก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ รู้แต่ว่าเขาสั่งมาก็คือทำนะคะ ซึ่งเราไม่อยากให้เด็กมีพฤติกรรมแบบนั้นนะคะ เพราะว่าโตขึ้นเขาอาจจะมองว่าถ้าไม่มีใครสั่งเขาก็ ทำพฤติกรรมอะไรก็ได้นะคะ ก็ไม่เกิดการเรียนรู้อะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องของการสร้างวินัยเชิงบวกเนี่ยจะเป็นการหล่อหลอมให้เขาสามารถแยกได้ว่าพฤติกรรมใดควรทำไม่ควรทำเขาจะดูเขาจะพิจารณาได้เองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะต้องปรับพฤติกรรมไปในแนวทางที่ดี เพราะเขารู้ว่าทำแบบนี้จะดีเพราะอะไรนะคะ เขาก็จะเลือกทำในสิ่งที่ดีเนาะ ไม่มีเด็กคนไหนหรอกค่ะ เลือกอยากทำในสิ่งที่ไม่ดี เลือกอยากทำในสิ่งที่จะทำให้คนอื่นดุหรือตำหนินะคะ นั่นเขาก็จะเลือกพฤติกรรมที่เหมาะสม และเขาก็จะทำอย่างนี้นะคะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ กลายเป็นพฤติกรรมที่เหมาะสม เป็นบุคลิกภาพที่ดีในอนาคตนะคะ ซึ่งเรื่องของการ สร้างวินัยเชิงบวกเนี่ยก็จะมีหลากหลายวิธีนะคะ ก็แตกต่างกันไปว่าปู่ย่าตายายอยากจะเสริมอะไรนะคะ ในส่วนของการสร้างวินัยเชิงบวกนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราอยากจะให้เด็กเนี่ยได้รับการ ฝึกฝนได้ทำแล้วก็ได้คิดเอาเองพิจารณาเอาเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการที่ปู่ย่าตายายอาจจะต้องยอมตัดใจนะคะ ลดเรื่องของหักห้ามจิตใจตัวเองนิดนึงนะคะ ว่าอาจจะไม่ต้องไปช่วยเหลือเขาในทั้งหมดนะคะ ก็คือปล่อยให้เขาเนี่ยได้รับผิดชอบตัวเองนะคะ ได้ฝึกทำเรื่องต่างๆด้วยตัวเองนะคะ บางทีก็เข้าใจเนาะว่าความที่เราอาจจะรักหลานนะคะอยากจะช่วยอยากจะทำ ทุกอย่างให้นะคะ แต่บางครั้งเนี่ยปล่อยให้เขาทำเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการรักเขาอีกรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจะต้องฝึกให้ หลานเนี่ยรับผิดชอบตัวเองนะคะสอนเขานะแต่เป็นลักษณะสอนเขาให้เขารับประทานอาหารด้วยตัวเองแต่งตัวเองเข้าห้องน้ำอย่างถูกต้องนะเด็กเล็กๆเนี่ยไม่เกิน3ขวบนี้ก็สามารถที่จะดูแลเรื่องของการเข้าห้องน้ำเองได้แล้วแต่งตัวเองได้แล้วบ้างนะคะตามลักษณะเสื้อผ้าที่อาจจะไม่ซับซ้อนไม่ยากมากนักนะคะลองค่ะลองฝึกให้เขา ทำเองดูแลตัวเองได้มันก็จะเป็นพฤติกรรมที่ดีนะคะไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนะคะวิธีการที่จะเสริมสร้างวินัยเชิงบวกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือทำให้เด็กเห็นบ่อยๆทำซ้ำๆสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นท่านลองคิดดูเลยค่ะว่า เราอยากให้เด็กเห็นพฤติกรรมแบบเราอยากให้เด็กทำพฤติกรรมแบบไหนเราก็ทำพฤติกรรมแบบนั้นให้เห็นค่ะเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาจะเฝ้ามองคนใกล้ตัวเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะปู่ย่าตายายเนี่ยก็จะต้องปรับวิธีการพูดใหม่นะคะเช่นอย่างเช่นบอกว่า เด็กอาจจะทำอะไรที่ แล้วให้เขาทำอะไรบางอย่างแล้วเขาทำไม่ได้นะคะเราก็อาจจะ พูดไปนะคะทันทีทันควันนะบอกว่าเอ้าทำไมทำแค่นี้ทำไม่ได้แบบนี้มันก็จะเรียกว่าเป็นการไม่ได้ใช้คำพูดเชิงบวกนะคะเพราะว่ามันจะเหมือน ไปบั่นทอนความเชื่อมั่นของเขานะคะถ้าเราปรับเป็นใช้คำพูดเชิงบวกสักนิดนึงนะคะเช่นอ๋อเรื่องนี้มันค่อนข้างยากเนาะหนูเพิ่งเคยทำครั้งแรกไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นตาสอนให้ไหมซึ่งถ้าฝึกทำบ่อยๆนะก็จะทำได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึงนะคะแล้วก็ยับยั้งชั่งใจเวลาที่เราจะพูดอะไรออกไปอันนี้อาจจะต้อง ชะลอก่อนนะคะคิดก่อนแล้วก็ค่อยพูดออกไปนะคะซึ่งมันก็จะเป็นผลดีต่อเด็กนะคะ หรืออาจจะงดในเรื่องของการพูดเปรียบเทียบนะคะเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็จะบั่นทอนความเชื่อมั่นของเด็กเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นการที่เขามีพฤติกรรมที่บางอย่างเนาะว่าไม่ดีเนี่ยเราก็จะไปบอกเขาบอกว่าไม่รักแล้วดื้ออย่างนี้นะคะไปรักน้องดีกว่าเขาก็จะไม่เกิดการเรียนรู้ว่าอ้าวพฤติกรรมตรงนี้ที่เขาไม่ทำเนี่ยมันควรจะต้องปรับไหมเขาก็จะไปโฟกัสตรงในส่วนที่แบบโอ้เขาทำอันนี้แล้วไม่ดีเขาสู้น้องไม่ได้เหรอถึงได้ไปรักน้องอะไรแบบนี้นะคะเด็กก็จะไม่เกิดการ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องปรับวิธีนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะลดการใช้คำพูดนะคะห้ามไม่อย่าหยุดนะคะเพราะว่าใน ความรู้ทางวิชาการนะคะหลายอันก็บอกว่าเนี่ยสี่คำนี้นะคะมันเป็นคำที่ไปเบรกนะคะพฤติกรรมของเด็กนะคะซึ่งมันเบรกได้ก็จริงแต่ว่าเด็กก็จะกลายเป็นแค่ผู้กระทำค่ะเขาบอกให้ทำห้ามไม่ให้ทำเรื่องนี้ไม่ควรทำอย่าทำหยุดนะเด็กก็จะไม่เกิดกระบวนการคิดนะคะว่าพฤติกรรมเหล่านี้ที่ไม่ควรจะทำมันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะซึ่งคำเหล่านี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเกิดอันตรายจริงๆนะคะซึ่งเราต้องการเบรกพฤติกรรมนั้นจริงๆนะคะอันนั้นก็ใช้ได้นะคะไม่ใช่ว่าจะงดสักทีเดียวแต่อย่าใช้บ่อยห้ามไม่อย่าหยุดนะคะทางหลักๆนะคะที่จะสนับสนุนปู่ย่าตายายให้มี สามารถที่จะเลี้ยงหลานได้นะคะโดยการที่เพิ่มความเข้มแข็งเพิ่มศักยภาพของท่านนะคะซึ่งจริงๆวิธีการก็อาจจะมีหลากหลายวิธีนะคะแต่ว่ามีอยู่3เรื่องนี้ที่อาจารย์อยากจะเน้นเป็นพิเศษนะคะเพราะงานวิจัยเราก็พบว่าปู่ย่าตายายอาจจะ ยังขาดความรู้ไม่เข้าใจหรืออาจจะมีเทคนิคการสอนเด็กนะคะหรือการส่งเสริมพัฒนาการหรือการดูแลเด็กที่อาจจะ ไม่สอดคล้องเนาะจะว่าไม่ถูกต้องก็ไม่ใช่อาจจะไม่สอดคล้องกับแนวคิดหรือว่าความรู้ทางวิชาการสมัยใหม่ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะให้ช่วยกันคิดถึงและก็คำนึงถึงเรื่องนี้นิดนึงนะคะว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ค่อนข้างมองว่าปู่ย่าตายายเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการเลี้ยงดูหลานนะคะซึ่งจริงๆแล้วหลายๆฝ่ายก็สนับสนุนนะเพราะว่าปู่ย่าตายายเนี่ยคือผู้สูงอายุที่ไม่ใช่แก่ แล้วไร้ประโยชน์นะท่านยังมีศักยภาพนะคะมีคุณประโยชน์เพราะตัวท่านมีความรู้มีประสบการณ์มากมายซึ่งท่านก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เหมาะนะคะที่จะเลี้ยงดูหลานแล้วก็หล่อหลอมนะคะให้หลานเติบโตมาอย่างเป็นบุคคลที่เราต้องการนะคะในรูปแบบที่ต้องการมีคุณภาพนะคะเป็น บุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมแต่นะคะเราก็มักจะเน้นว่าปู่ย่าตายายต้องทำโน่นทำนี่นะเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมเด็กนะคะประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่าการที่เราเน้นคุณภาพของเด็กมากเกินไปเนี่ยอาจจะอยากฝากไว้ว่าให้คำนึงถึงอีกฝั่งหนึ่งก็คือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราด้วยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่นะปู่ย่าตายายเนี่ยที่เข้ามาเลี้ยงดูหลานเนี่ยก็มักจะเป็นวัยสูงอายุนะคะท่านสูงวัยแล้วเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างนะคะสุขภาพร่างกายนะคะพัฒนาการอะไรต่างๆของท่านเนี่ย ก็เริ่มที่จะเสื่อมถอยลงนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะมอบบทบาทนั้นให้กับท่านเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดกับท่านด้วยนะคะซึ่งแน่นอนแหละเราเจอว่าบางทีปู่ย่าตายายก็ฮึดนะเพื่อหลานใจสู้นะคะก็ลืมดูไปว่าบางครั้งสุขภาพร่างกายของท่านไม่ไหวก็อย่าฝืนนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่แวดล้อมเนี่ยก็จะต้องช่วย support เพราะอย่างไรเสียท่านก็คือต้องเป็นบทบาทหลักในการเลี้ยงดูนะคะปู่ย่าตายายเนี่ย คือพลังที่สำคัญนะคะแต่อย่าให้ท่านต้องรับภาระหลักในทุกๆเรื่องนะคะคุณพ่อคุณแม่ยังต้องเป็นหลักแล้วก็เข้าไปช่วยเสริมให้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือจะต้องเป็นการผสานพลังของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ปู่ย่าตายายนะคะโดยจะต้องช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลและที่สำคัญค่ะจูนกันให้ตรงนะในเรื่องของวิธีการเลี้ยงดูแล้วก็วิธีการสอนเด็กค่ะ